สวัสดีครับเพื่อนๆ ปาล์มเองครับ กลับมาพบกับเรื่องราวของกาแฟอีกครั้งนะครับ วันนี้ ปาล์มมี pain ที่จะต้องมาให้ consult ช่วยปรึกษานะครับ เรื่องการเปลี่ยน Comandante นะครับ เรื่องการทำความสะอาด เรื่องการเปลี่ยน Red Clix นะครับ เดี๋ยวปาล์มให้บาริสต้าของร้าน Drip and Play นะครับ เป็นคนเปลี่ยนให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าการเปลี่ยนต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวปาล์มส่งมอบไม้นี้ให้พี่เลยแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อกิฟต์ครับ เป็นเจ้าของร้านที่ Dripnplay นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่า วิธีการเปลี่ยนและวิธีการทำความสะอาดดีกว่า เอาเป็นทำความสะอาดด้วยรวมไปเลย เพราะว่ามันจะต้องทำด้วยกันอยู่แล้ว จริงๆมันทำด้วย มันทำได้พร้อมๆกัน การทำเนี่ย ทุกคนจะทราบว่าเวลาที่จะปรับเบอร์บดเนี่ยนะครับ จะอยู่ตรงนี้ ตรงก้นมันนี่คือการปรับเบอร์บด เราต้องจับไอ้ตัวฝาข้างบนนะ แล้วหมุนมันออกมาครับ หมุน หมุน คลายเกลียวมันออกมาให้สุดเลยครับ
มันยากไหมครับ มันต้องระวังอะไรบ้างไหม
ไม่อยากก็เดี๋ยวพอเวลาคลายเกลียวมาเนี่ยระวัง ไอ้ชิ้นที่หนึ่งนะครับ มันก็จะมีตัวที่เกลียวที่มันคลายออกมา
อันนี้เป็นคลิกนะครับ
ตัวที่สองจะเป็นเฟือง ตัวนี้เป็นเฟือง
ครับ
เราสามารถที่จะ ทำความสะอาด ก็เอาพวก แปรงเนี่ยนะครับ ปัด ผงมันจะมีผงกาแฟที่มันจะติดอยู่ตามซอกตามอะไรพวกนี้นะครับ หรือจะเอาที่ดูดฝุ่นดูดอะไรก็ได้ ได้หมดนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ ต้องระวังข้างในมันนิดหนึ่ง ข้างในเนี่ยมันจะมีแหวนอยู่ตัวหนึ่งตัวเล็กๆ กับอีกตัวหนึ่งจะเป็น จะเป็นโอลิงครับ สีฟ้าๆครับ ตัวเนี้ยมันแล้วแต่บางทีมันก็จะหลุดออกมา อันนี้ต้องระวังมันนิดหนึ่งนะครับ เราก็ดึงฝาข้างบนออก เราจับรองไว้เผื่อเดี๋ยวแหวนหรือโอลิงอะไรมันหลุดลงไปนะครับ มันก็จะมีก้านดึงออกมาเลย นี่เห็นไหมฮะ
ต้องดูต้องระวังเหมือนกันนะ
ต้องระวังนิดนึงนะครับ
หายนี่ก็มีอะไรครับพี่ หายนี่ทำยังไงเดีย
หายนี่ หายนี่มันซื้อ คือถ้าอะไรมันซื้อมันซื้อทั้งทั้งตัวก้าน
อืม มันไม่ได้ขายแบบเป็นทีละชิ้นทีละเล็กๆอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ มันไม่ได้ขายทีละชิ้น เพราะฉะนั้นส่วนประกอบของมันเนี่ย ถ้าเราเอาแกะออกมานะครับ เราเอามาเรียงกันคือหนึ่งตัวนี้ ตัวคลิกมัน สองตัวเฟือง ตัวนี้นะครับ สามแหวนที่รองข้างใน สี่คือก้านของมัน ห้ามันมีแหวนอีกตัวหนึ่งเป็นแหวนตัวเดียวกันนี่แหละ แต่อยู่ด้านบน
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาที่เป็นกระบอก เปล่าๆ ซึ่งเราก็สามารถทำความสะอาดได้ พวกนี้ มันจะมีคราบ ที่เป็นผงกาแฟที่มันติดอยู่
แต่ห้ามเอาน้ำล้างใช่ไหมพี่
ไม่ควรครับ เราก็แค่เอาเอาแปรงปัดๆเนี่ยแหละครับ บนโต๊ะนี่เกลื่อนเต็มไปหมด
อืมถ้ามีเครื่องดูดฝุ่นเล็กๆก็จะดีนะพี่เนาะ
ก็ดีดีครับดี
อืมจะได้ไม่เลอะมาก
ใช่ หรือหาพวกแปรงสีฟันก็ได้ฮะ ปัดข้างใน
อืม
ในช่องพวกนี้มันเข้ายาก คือแปรงตัวนี้มันเข้าไม่ได้ แปรงสีฟันปัดข้างในก็ได้นะครับ โอเค อันนี้คือการทำความสะอาด
ครับ
อ่ะ ทีนี้จะเปลี่ยน Red Clix ทำยังไง อ่ะ ตอนนี้เรามานะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน Red Clix กันตัวนี้นะครับ Red Clix Red Clix มันคืออะไร มันคือทำให้ เอ่อบดได้ละเอียดขึ้นนั่นแหละว่าง่ายนะครับ ข้างในกล่องเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์นี่มันจะมีเผื่อหาย มันจะมีพวกนี้ด้วยนะครับ พวกตัวแหวนต่างๆนะครับ ตัวสปริงที่มันเผื่อเราหายมันก็จะแถมมาให้
มันเป็นสปริงเหมือนกับตัวเดิมไหมครับพี่
เป็นสปริงตัวนี้
อ๋อ
เป็นสปริงตัวเฟืองนี้ มันเปลี่ยนได้
ซึ่งไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้
ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับ เพราะมันจริงไม่ได้ใช้เฟือง
ครับ
แล้วก็จะมีแกนกลางของมัน
อืม
ที่มันแตกต่างกับตัวแกนกลางตัวเดิม เพราะว่าตัวเกลียว ตัวเกลียวของมันเนี่ย ตัวนี้มันจะละเอียดขึ้น
เลขคลิกละเอียดขึ้น
ใช่ มันก็ทำให้หมุนได้ละเอียดขึ้น เวลาบดมันก็จะบดได้ละเอียดขึ้น
อืม
แล้วก็เป็นตัวคลิกของมัน จะเป็นสีแดง
ซึ่งปั๊มตอนที่ปั๊มซื้อมาใหม่ๆนะพี่ปั๊มจะรู้สึกปั๊มนึกว่า Red Clix อ่ะมีเฟืองอยู่ข้างในแต่ความจริงไม่มีเฟืองอืม
ไม่ใช่ มันคือ มันคือตัวนี้แหละ ไอตัวตัวสำคัญของมันคือตัวเนี้ย
อืม
ตัวที่มันทำให้ละเอียดหมุนได้กี่รอบ
อืม อืม
ปกติเวลาเราบดเอสเปรสโซ่ ถ้าตัวแกนธรรมดาเราจะใช้ประมาณ แปดถึงสิบ คลิก
อ่ะถูกถูก
ใช่ไหมไอตัวนี้ก็อาจจะละเอียดขึ้น
อืม
มันจะทำให้ละเอียดขึ้น วิธีการเปลี่ยนนะครับ มันก็เหมือนกับการประกอบเข้าไปเหมือนเดิม อันที่หนึ่งเราเอาตัวแหวนมาใส่บนหัวตรงด้านบนนะครับ ทีนี้ต้องดูดีๆว่าแหวนเนี่ยมันจะมีเป็นเป็นบ่าเล็กๆรองเนี่ยมันเป็นบ่าเล็กๆ กับอีกด้านหนึ่งจะเกลี้ยงๆเอ่อเรียบๆเนี่ยนะครับ
เรียบเรียบเลย
คว่ำลงไป
คือถ้าเรามองด้วยตาเนี้ยมันคือด้านเรียบเราจะเห็นด้านเรียบใช่
ด้านเรียบเอาขึ้นมาใช่ เสร็จแล้วเราเอาเอาแกน แกนตัวที่เป็นเกลียวใส่เข้าไปตรงกลาง ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาฝาปิด ฝาอยู่ไหน ฝาปิดล็อกเอาไว้ เพื่อไม่ให้มัน แล้วเราก็เอาไอตัวแหวนอีกตัวหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม เป็นเอาบ่าด้านด้านด้านบ่าลงไปข้างล่างเหมือนเดิม
หลัก
ให้ตัวเกลี้ยงๆเนี่ยขึ้นมา
หลักการเดียวกันเนาะ
หลักการเดียวกัน
ก็คือตาเราต้องเห็นด้านเรียบ
ใช่ แล้วก็เอาเฟืองกลับเข้าไปครับ เอา Red Clix ใส่เข้าไป เพราะจริงๆ ถ้าถ้าเท่าที่ดูเนี่ย ไอตัวที่มันเป็น Red Clix เนี่ย
ครับ
ด้วยเกลียวของตัวแกนมันละเอียด
อ่าฮะ
อีตัวเนี้ยก็จะละเอียดด้วย ตัวสีแดงเนี่ยมันจะละเอียดด้วย
อืม เอานี้ไปหมุนมั่วๆอาจจะหวานได้ประมาณนั้นป่ะพี่อืม
อาจจะหวานได้ใช่เพราะว่ามัน ขนาดเกลียวมันไม่เท่ากัน
อืม
โอ้โหได้เยอะเลยนะเนี่ย
ซึ่งหลักๆใจความของ Red Clix นะที่ปาล์มอ่านมาก็คือว่า
อันนี้สวย
มันก็คือคูณสอง
อืม
คูณสองนั่นแหละถ้าปกติเราคลิกใช้เก้าคลิกก็จะเป็นสิบแปดคลิก
อืม ใช่ แปดคลิก
อาจจะบวกลบหนึ่งนิดหน่อย
อ่ะสิบเก้า
ครับ
อันนี้คือสิบเก้าคลิก
ซึ่ง ครับ
ประมาณนี้
ซึ่งหลักๆง่ายๆมันก็เปลี่ยนง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ
แค่นี้เอง แค่นี้เองครับแค่นี้เอง
เออซึ่งจริงๆปามาได้ Red Clix มาประมาณสามเดือนแล้วอะแต่ว่าไม่กล้าเปลี่ยนเองกลัวแบบอะไรหายบ้างกลัวเปลี่ยนยากบ้าง
แต่ต้องระวังอย่างเดียวคือคือตัวแหวน
อืม อืม
ตัวแหวนตรงกลางไอ้แหวนด้านในกับด้านบน
ครับ ครับ
ระวังอย่าให้มันหล่นหลุดออกมา
อืม
ไม่ยากไม่ยากครับ
แล้วก็อีกข้อหนึ่งเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นไอตัว wristband อันนี้เนาะมันแถมมากับ Red Clix นะ เดี๋ยวบางคนพยายามจะไปซื้อตามหรือว่าอะไรเนี่ยก็มีเออมันมีแถมอยู่แล้วนะไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ
สวยนะ นะครับก็มีเท่านี้
หลักๆก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะเปลี่ยน Red Clix นะครับแต่ก็ยังไม่กล้าอยู่ดีนะก็แวะเวียนมาที่นี่นะครับ Drip and Play นะครับแถวรัชดาง่ายๆแค่นี้เองนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปประมาณนี้นะครับแนวนี้ชอบคลิปเกี่ยวกับกาแฟก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องมันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
นะครับ